มั่นใจขนาดนั้นเลยหรือคุณพี่ คุณพี่มั่นใจขนาดนั้นเลยหรือมันอาจจะออกปอกส่งก็ได้ โอ้โห เอาให้มันชัวร์ไปเลยปะเอาให้มันจบไปเลยปะชีวิตอะ ถ้าดวงมันซวยมันต้องตาย เป็นเวลากว่าสามเดือนที่เราได้ทำการรับรู้ว่า มันมีอัปเดตนะ แล้วก็ <laughs> ไม่ได้เล่น โอ้วันนี้กลับมาเล่นแล้วด้วยความคิดถึงเกม Buckshot Roulette เลยจะกลับมาเล่นกันอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วครั้งนี้ก็คือมีการอัปเดตจากคุณเขาที่เคยบอกเมื่อสามเดือนที่แล้ว รอบนี้ กลับมาเล่นแล้วซึ่งไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า <laughs> เรามาดูกันสิว่าของใหม่ที่จะเข้ามานั้นจะเป็นอะไรและเราจะสามารถเอาชีวิตรอดจาก เกมมรณะนี้ได้หรือไม่ แล้วดูสิว่าจะวูไปกี่รอบ <laughs> จะพร้อมแล้วก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาพบกับ Bucket Buckshot Buckshot Roulette Let's go ซึ่งเขาบอกให้เราโดบยาเลย มาคือคือโดบยาเลยถูกต้องใหม่ ยา ได้ยินเสียงเพลงแล้วมันก็ ตึ๊ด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  เย่ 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 เย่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  เย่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 เฮ้ ฮะ เย่เย่เย่ ตึ๊ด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 เช เช เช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  เจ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  โอ้ โอ้ โอ้เราเป็นชื่อเป็นอะไรดี ครั้งนี้เราจะแบบ เรียกว่ามาเพื่อชนะก็คือชื่อ winner yeah E R R where is R yeah winner yeah I'm winner อ่ะฮะมีทั้งหมดสามด่านด้วยกัน เฮ้ยเดี๋ยว สามด่านเหรอ อ๋อเหรอ อ่ะฮะซองบุรี อ่ะฮะโทรศัพท์เห็นอนาคต ซองบุหรี่ ความสามารถ อันนี้เป็นกระสุนปอกกระสุนกระสุนปอกกระสุนปอกใช่ไหม บุหรี่ Take the edit off uh, one change บุหรี่ของใหม่ปะเนี่ย ของเก่าแหละ อันนี้เป็นห้าสิบห้าสิบ มีสองชีวิต ดูเลย ไหนขอดูอนาคตสิ Leave round เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ข้างหน้าเขียนว่าอะไรนะ three เมื่อกี้มันถือ three เป็น leave อ่าไม่ได้สังเกตดูอุ้ยแตก แต่เมื่อกี้อันที่น่าจะสามปะ เป็นอันที่สาม อันที่สามเป็น อันที่เป็นปอกแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าเรายิงใส่อีกฝั่งตอนนี้แล้วออกไปในนั้น ก็อาจจะโดนเราชัวร์ๆเลย แต่ถ้าเรายิงใส่ตัวเอง เราจะจบได้เลย ใช่ ถ้าเรายิงใส่ตัวเองเราจะจบได้เลย เพราะถ้า อันนี้เอากระสุนออกไปหนึ่งอันใช่ไหม อันนี้แหละ ได้ เอาออกไปหนึ่งอัน ฮะ ไม่ใช่ What is What is that ไม่ใช่ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ น่าจะอันที่สาม น่าจะอันที่สามใช่ไหม ไม่ใช่ first หรือ second เป็น third น่าจะอันที่สามเป็นปอก ถ้าอันที่สามเป็นปอก เรายิงอันแรกไปปุ๊บ ถ้าเป็น ถ้าเป็นลูกกระสุนปลอม อีกฝั่งจะยิงเป็นลูกกระสุนจริงมาหาเราแน่ๆ แต่ถ้าเรายิงใส่ตัวเองแล้วเป็นกระสุนจริง อีกฝั่งจะยิงกระสุนจริงใส่เราอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ตายไปเลย เพราะงั้นยิงใส่อีกฝั่งอะชัวร์ที่สุด เออ ปักเออเย้แล้วโอ้โอ้เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วปลอกกระสุนหมดแล้ว แตกจบ จบตั้งแต่ดัดแรกเลยหรือ แล้วทำไมมันมีแค่สองปอก ไป ปะอ่าฮะ ครบ ครบแล้ว Round two อันนี้มองอนาคต มีดเบิ้ล damage อันนี้ขโมย เย็บ อ่าปอกสามกระสุนสาม ปอกสามกระสุนสาม เอาวันนี้แล้วไปแย่งอันนั้นมาแล้วก็ยิงไปเลย yes โดบช็อตไฟฟ้า สิบโวลต์ Come on ไรเฮียไรนาว แล้วก็ใส่เลย แล้วก็ใส่เลย ใส่เลย ไม่เป็นไร I don't care Boston ยังไงคุณพี่ก็ไม่มีวันรอด ไปได้ อัดสีอะไรวะ ทำไมมันอ๋อเป็นสีดำ โอเค เอ่อโอ้มองสียากมาก เดี๋ยวนะ มันคงไม่ปอกสามใช่ไหม ถ้าปอกสามนี่เกินมาก ปอกสามคือเกิน โอ้โห ดวงอ๋อไม่ ไม่ไม่ใช่ โอ้ปอกสามเกิน อ๋อฟื้นพลังชีวิต กูแตก อ้า เออ ปอกสามมันเกินไปอ่ะ โอ้โหคือเมื่อกี้อะนั่นคือสุดแล้วจริงๆยิงได้ถึงสามนัดแต่เป็นปอกหมดเลยอ่ะ หรือเราเสี่ยงไม่ได้เราเสี่ยงยิงตัวเองไม่ได้ winner ไหมล่ะ <laughs> คุณ winner ภาพตัดไปรวดเร็ว นี่เลย loser สะกดถูกไหมนะ yes แบบนี้ป่ะ loser yeah มา เราว่าไม่น่าใช่ อ๋อ L O S E R ไม่มี S อีกรอบ อ๋อ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการออกเสียง วางไป โอเคทำนายอนาคต อันนี้สวิชสวิชนี่ยังไม่แน่ใจจนถึงปัจจุบันเลยว่าคืออะไร โอ้สี่ชีวิตเลย กระสุนกระปอกอ่าฮะ อันนี้คือสวิช ก็คือจะน่าจะสลับ อันล่าสุดปะน่าจะแค่นั้นนะสลับปอกเป็นกระสุนสลับกระสุนเป็นปอก หรือไม่ก็สลับตำแหน่ง ทำนายอนาคต เออมีแค่สองอันอะง่ายดี second second bank second bank แปลว่าอันที่สองเป็น <laughs> อ้าวโห เนี่ยอันนี้มันจะสลับ แล้วก็โดนไปเลยสองนัด อ้อ มันบอก second มันอ่านว่าอะไรอ่ะ โอ้โหเหมือนมาโยนเกม กระสุนกระสุน กระสุนกระสุนปอกกระสุนแล้วก็กระสุนกระสุน เดี๋ยวนะกระสุนกระสุนปอกกระสุนกระสุนกระสุนปอกปอกปะ มาจบภายในวันราว สีแดง สีแดง อันนี้จะทำให้ได้เล่นอีกรอบหนึ่งปะ shotgun เนี่ยจริงๆด้วยได้ทำให้ได้เล่นอีกรอบ เหลาจะเหลา มา มันต้องอีกรอบ อ๋อ ฮะ ถ้าคุณพี่จะเล่นพลาดขนาดนี้ แล้วอะไรคือการเล่นอีกรอบหนึ่งอ่ะ โอ้ แล้วเขาขโมย เปลี่ยนจากกระสุนเป็นปอกเปลี่ยนจากปอกเป็นกระสุน วัน วันเทิร์นของจริง กลับมาก็คือเล่นเอ๋อเลย ชื่อ เอ บี ซี ไป เพราะงั้นสิ่งแรกที่จะออกเลยก็คือ ปอก Come on อ๋อ อ๋อ แล้วมันล็อก แล้วมันดู แล้วกูตาย ตายแล้วอะเนี่ยแล้วเขาก็ใช้มีด หอ มันมีแต่ปอกแล้วคุณพี่ทำอะไรอะ มันเหลือแต่ปอกแล้วนะ มันเหลือแต่ปอกอ๋อ เฮ้ย แล้วใครจะมาดู <laughs> แล้วใครจะมาดูคนเล่นเออขนาดนี้ล่ะ แล้วของใหม่เคลื่อนไหนอ่ะหรือว่ามันต้องผ่านก่อนหรอ ไม่หรอกอาจจะอยู่ในรอบต่อไปแต่ยังไม่ผ่านรอบแรกเลย โอ้ มา เอาขอเอาชื่อ ตัวเองเป็นเดิมพัน เบน เบนจี เบนจียะ มา ไม่แพ้แล้ว <laughs> โอ้ โอเคสวย ทำนายอนาคตโอเคสองอันก็เหลือแหล่แล้วปะ สี่อันเลยเหรอ กระสุนกระสุน ปอกปอก อ๋อฮะ เดี๋ยวไม่ได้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  โอ้ชิต โอ้แล้ววาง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  วางวางไม่วางไม่ได้แล้วด้วย คือกำลังเพิ่งเห็นไอ้ตรงมุมนั้น มันคือเมื่อกี้กระสุนกระสุนปอกปอกใช่ไหม เพิ่งเห็นในตรงมุมนั้น ถ้ายิงใส่ตัวเองแล้วออกกระสุน ตายได้เลย เพราะเขาแค่แย่งอันนี้ไปอ่ะ จบเลย ยิงใส่ตัวเองได้แก้ตัวอีกรอบหนึ่งถ้าออกปอก ปอก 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 โอ้มันจะปอก แล้วมันทำนายอนาคต เอา เอา แปลว่าอีกฝั่งอ่ะเห็นใน ในอนาไม่สิ กระสุนออกไปแล้วก็หมดแล้วสิก็เหลือแต่ปอก ถูกไหมก็เหลือแต่ปอกแล้วนี่ yes เหลือแต่ปอกแล้ว นะจ๊ะ แบบมันโง่ มา โอ้โหดวงหมีกี่โมงโดบยา มา กระสุนปอกปอกกระสุน ถ้าเมื่อกี้คือกระสุนกระสุน เออเมื่อกี้คือปอกปอกกระสุนกระสุน แล้วออกกระสุนมาที่เรา เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกระสุนเหมือนเดิมเพราะงั้นมันจะเป็น ปอกแบบ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง <laughs> แล้วเรา เรารีบหยิบอีกแล้วโอ้ยหน้ามืด มันจะเป็นปอก ถ้าตอนแรกเป็นกระสุนแล้วตอนนี้จะเป็นปอก yes เสร็จแน่ มึงไม่มีโอกาสอีกแล้ว ปากเบี้ยวไปซะ ปอกปอก ตอนแรกเป็นกระสุนปอก เมื่อกี้ปอกมีกี่อันนะ จริงนับแค่ปอกก็ได้ไหมนับแค่กระสุนจริงก็ได้ เอ๊ะ แล้วทำไมกระสุนมันออกไปแล้วล่ะ อ๋อ ฮะ อุ้ยทำทำไมความจำ <laughs> ทำไมความจำไปหมดแล้วล่ะ ยิง ปากอู้ อ่าฮะ แล้วก็ตาเราอีกทีหนึ่งอ่ะ ยิงไปแล้วด้วย โอ้ my god ไม่ได้นับเลยอ่ะอ้าวหน้ามืดนะปกติส่วนมากใครกินก็หน้ามืดนะ โอ้โห โอ้โห อุ้ย กระสุนออกไปหนึ่งสองสามออกไปสามแล้วแปลว่าเป็นปอกละออกหมดแล้วนี่ไง ไม่ได้นับ ลืมอ่ะทำไมถึงลืมวะ ปอกกระสุน มา ไป กระสุนจริง ถ้าเป็นกระสุนจริง ล่ามก่อน ยิงกระสุนแบบคูณสองใส่เขา ล่ามก่อนยิงกระสุนใส่เขาลดไปสองชีวิต เขายังโดนเหมือนเดิมยิงใส่ตัวเองแล้วก็เล่นราวหน้าได้ เวนี้ เพราะมีแค่สองมีแค่สองอัน ตัด ปากกระบอกปืนหันใส่แก เปลี่ยง โอเค อ่าฮะ และทีนี้มันก็จะเหลือปลอกกระสุน แล้วก็เริ่มราวถัดไปก็ยังเป็นรอบของเราอยู่ เพราะเรายิงใส่ตัวเอง yes โอเค มา ทำได้โซ่ ได้โซ่อีกจบ จบแล้ว ชีวิตมันจบแล้ว ชีวิตมันจบแล้วอีกฝั่งอะ อย่างละสี่ อย่างละสี่ จำไว้อย่างละสี่ เมื่อกี้มีกระสุนปอก กระสุนกระสุนปอก กระสุนกระสุนปอก ใช่ไหม เอ้ย กระสุนปอก กระสุนกระสุนปอกปอก กระสุนปอก ใช่ปะวะ เราแย่งไอ้นี้เขามาได้ ดูอนาคตก่อน ปัก เป็นปอก โอเค ยิงใส่ตัวเอง ฮึม มึงตายในเทิร์นเดียวนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยวที่จริงถ้าเมื่อกี้อะ เออว่า เมื่อกี้ถ้าเห็นว่าเป็นปอกแล้วอะเราแค่สลับเองก็ได้นะ ล่ามโซ่ก่อน <laughs> ล่ามโซ่ก่อน นี่ไง เอาล่ามโซ่มาอีกทีนึงเหรอ ที่จริงน่า เออว่ะ ที่จริง ล่ามโซ่ กระสุนกับปอกออกอย่างละอัน ล่ามโซ่ไว้อยู่ ไม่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  ไปยิงไปก่อน โอเค ปอกออกสอง ฮะ ยังติดอยู่ ปอกออกไปสอง ล่ามโซ่อีกรอบ <laughs> ไม่ เดี๋ยวนะ ที่จริงเราทำผิด ที่จริงเราควรมองอนาคตดีกว่า อ้าว มีเวลาจำกัดด้วย ดื่มดูดิ เอาออกมา กลึก โอเค ปอกออกไป สามละ เพราะงั้น นี่จะเป็นของจริง ปัง แล้วมันก็จะเหลือแต่ปอก มันจะเหลือกระสุนนัดหนึ่งปะ <laughs> สวย รอด รอดแล้ว รอดแล้ว ถ้ามันยิงใส่ตัวเองก็อาจจะยังไม่รอด เดี๋ยว เออ เฮ้ย ใช่ อ้าย แล้วมันก็ยิงใส่เรา โอ้ย จะชนะกี่โมง ก็คือดับไปแล้ว ดับไปแล้วนะชื่อตัวเองอะดับไปแล้ว พลังแห่ง มามี เฮียพลังแห่งมามี มีสาม อู้ กระสุนสาม ปอกกระสุนแล้วก็ปอกปอก กระสุนสามปอกกระสุนแล้วก็ปอกปอก กระสุนสามกระสุนสามปอกกระสุนปอกปอก กระสุนสาม ดูอนาคตก่อน ตั้งใจอ่าน เซเว่น ดอกที่เจ็ดเป็นปอก ดอกที่เจ็ดเป็นปอก แปลว่ากระสุนอยู่ข้างหน้า เอาออกอันหนึ่ง ปอกออกไปหนึ่ง เอาแว่นมา เอาแว่นมา ใช้ ปอก ปอกออกไปสองแล้วนัดที่เจ็ดก็เป็นปอก แปลว่าตอนนี้เหลือปอกแค่อันเดียว ระหว่างทางอะ เรายิงไปหนึ่งสอง เอ้ยออกหนึ่งยิงหนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็อันที่เจ็ด เหลืออีกเป็นหนึ่ง แปลว่าตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีสี่นัดสี่นัดเป็นปอกหนึ่งเป็นกระสุนสาม โอเค กระสุนออกหนึ่งกระสุนเหลือสองปอกเหลือหนึ่ง ปอกเหลือหนึ่ง กระสุนเหลือสองปอกเหลือหนึ่ง เพราะงั้นยิงไปคุ้มที่สุด เออเพราะยังไงเราจะเสียแค่สองชีวิตเท่านั้น เราจะไม่เสียสาม ไม่มันจะเปลี่ยน ถ้าเรายิงไปปุ๊บ ยังไงก็มีโอกาส มากกว่าไปยิงต้องยิง โอ้ เหลือกระสุนสองนัด เหลือกระสุนสองนัดเพราะงั้นเราจะตัดไอ้นั้นไปได้ ตัดไอ้ที่เขาจะเปลี่ยนเป็นปอกอะไปได้เปลี่ยนปอกเป็นกระสุนไปได้ เพราะงั้นเราก็จะเซฟได้ว่ายังไงเราจะไม่ตายในรอบนี้ อ๋อ นี่คือจริงจังแล้วนะไม่อินแล้ว โอเค ถ้าบอทมันโง่มันจะใช้ของอันนั้น <laughs> แล้วสุดท้ายก็จะเป็นปอก เออก็จะเป็นปอก ยะเป็นปอกเอามา เฮ้ย ดับไม่หยุดเลยแล้วใครมันจะมาเล่นแล้วใครมันจะมาดู พลังแห่งมัมมี่ daddy อย่าพลังแห่ง daddy ยังไม่ผ่านรอบแรกเลยรู้ว่าเราใช้มากเกินไป เออเราอาจจะรีบใช้มากเกินไปละมั้ง มีสี่ชีวิต กระสุนสี่ปอกสี่ กระสุนสี่ปอกสี่ ไม่กลัวยิงไปเลย ปอกออกหนึ่ง มั่นใจขนาดนั้นเลยหรือคุณพี่ คุณพี่มั่นใจขนาดนั้นเลยหรือมันอาจจะออกปอกส่งก็ได้ โอ้โห เอาให้มันชัวร์ไปเลยปะเอาให้มันจบไปเลยปะชีวิตอะ ถ้าดวงมันซวยมันต้องตาย ถ้าดวงมันจะแย่ขนาดนั้นน่ะนะ